สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ฝ่ายมัธยมปลาย เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 โดยเทศบาลเมืองลพบุรี และโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการเตรียมส่งแผนมาตรการ Sandbox Zone in School ให้คณะกรรมการควบคุมโรค พิจารณาในการเปิดเรียนต่อไป หลังครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งศูนย์ฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนในจังหวัดลพบุรี ที่มีอายุ 12 ปีถึง 17 ปี เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 โดยมีนักเรียนในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ไปแล้ว เมื่อต้นเดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา และเมื่อครบกำหนด 3 สัปดาห์ นักเรียนจะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 โดยในวันนี้มีนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ฝ่ายมัธยมปลายจำนวน 339 คน เข้ารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วย โดยมีนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะครู ร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน โดยจังหวัดลพบุรีมีนักเรียนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไฟเซอร์จำนวนทั้งสิ้น 52,258 คน หลังจากที่ 11 อำเภอ มีการกำหนดจุดฉีดวัคซีน 2 จุด คือที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย และที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ได้ตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้แก่นักเรียนที่มีอายุ 12 ปีถึง 17 ปี รวมทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อสร้างความปลอดภัย สร้างความมั่นใจ และให้สามารถกลับมาเปิดเรียนแบบปกติได้ในเร็ววัน โดยนักเรียนที่มีอายุ 12 ปีถึง 17 ปี จะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการลดอาการเจ็บป่วยรุนแรง 100% และเป็นวัคซีนชนิด mRNA โดยได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก โดยนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว 1 เข็ม ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 63 คน โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 43 คน โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 182 คน และโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 1,293 คน ส่วนในเรื่องของการเปิดเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีในภาคเรียนที่ 2 ทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และ on hand ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรียังไม่นิ่ง โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจะมีการประเมินสถานการณ์ทุกสัปดาห์ ซึ่งเมื่อนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาฉีดวัคซีนครบแล้ว จะมีการพิจารณาการเปิดเรียนแบบออนไซต์อีกครั้ง โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าหลังจากที่ครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการฉีดวัคซีนครบแล้วทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการเตรียมการในการส่งมาตรการในการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนและแผนปฏิบัติตามมาตรการ Sandbox Zone in School ที่สบค และกระทรวงสาธารณสุขกำหนดทั้ง 4 ด้าน คือด้านกายภาพด้านการมีส่วนร่วม ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติและด้านการดำเนินการของโรงเรียน รวมทั้งมาตรการสุขอนามัย 6 มาตรการหลักและ 6 มาตรการเสริม รวมทั้ง 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาโรงเรียนแบบไปกลับซึ่งทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้เตรียมการจัดทำแผนและมาตรการต่างๆเพื่อส่งให้คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดลพบุรีได้พิจารณาในการเปิดเรียนต่อไป และทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีจะมีมาตรการการตรวจ ATK คณะครูนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาเพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจเป็นระยะตามความเหมาะสม เทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มรอบที่ 3 เฉพาะสำหรับประชาชนที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรก เพื่อสร้างเกราะป้องกันและลดความรุนแรงการเจ็บป่วยรุนแรงให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าถึงการเตรียมเปิดรับลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มรอบที่ 3 จำนวนกว่า 600 สิทธิ์ โดยให้ประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนให้สามารถมาลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีหรือลงทะเบียนผ่านทางประธานชุมชนทั้ง 26 ชุมชนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งนอกจากนี้เทศบาลเมืองลพบุรียังได้เปิดให้ประชาชนกลุ่มต่างๆที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเช่นกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มพระสงฆ์และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกโดยเอกสารที่ต้องนำมาประกอบการลงทะเบียนประกอบด้วยบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมถ่ายเอกสารและรับรองสำเนาถูกต้อง1ฉบับพร้อมเขียนหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าเทศบาลเมืองลพบุรีได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวนกว่า 3,000 โดสสำหรับฉีดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและลดการเจ็บป่วยรุนแรงในประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีและเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองลพบุรีและสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่จะได้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับการฉีดวัคซีนแล้วตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด -19 ตั้งแต่ระลอกแรกจนถึงปัจจุบันสร้างผลกระทบให้กับประชาชนเป็นวงกว้างและรวดเร็วซึ่งการฉีดวัคซีนเป็นมาตรการหนึ่งที่ภาครัฐได้เร่งระดมการฉีดให้กับประชาชนเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และลดการเจ็บป่วยรุนแรงในประชาชนโดยเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานราชการที่เห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าวจึงจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาฉีดให้กับประชาชนโดยได้กำหนดการฉีดรอบแรกไปแล้วและรอบที่ 2และยังมีวัคซีนคงเหลืออีกจำนวนกว่า 600 โดสเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้เปิดลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนรอบที่ 3 ขึ้นโดยท่านที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป การจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ